จะทำยังไงหากคุณตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าราคาสินค้าขึ้นเกือบพันเท่า เคยสั่งกระเพราหมูสับ สี่สิบ บาท กลายเป็นราคา สามหมื่น บาท เงินเก็บหลักแสนที่เคยคิดว่ามีมากพอจะไปดาวคอนโด หรือดาวรถกับซื้อข้าวได้ไม่ถึงสิบจานด้วยซ้ำ ลองคิดภาพตามสิ ว่าหากเรื่องสมมุติข้างต้นเป็นจริง จะเกิดอะไรขึ้น วิกฤตเวเนซุเอลา พิษเศรษฐกิจทำประชาชนต้องซื้อเนื้อเน่ากินยังชีพ แก้จนแบบเวเนซุเอลา แจกกระต่ายให้ประชาชนกิน เวเนซุเอลา วิกฤตหนัก น้ำไม่ไหล ไฟดับ ขาดแคลนอาหาร ไม่มีงานทำ ไอ เอ็ม เอฟ คาด เงินเฟ้ออาจจะพุ่งสูง แตะ หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ในปีนี้ หากเรื่องสมมติข้างต้น ไม่ใช่เรื่องสมมุติ มันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ เวเนซุเอลากำลังเผชิญปัญหาเศรษฐกิจถดถอย ที่ทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้อรุนแรง หรือ inflation ส่งผลให้ธนบัตรโบลิวาแทบจะไร้ค่า เงินที่เคยใช้ซื้อแฟลตขนาดหนึ่งห้องนอนได้เมื่อ สิบห้า ปีก่อน ตอนนี้อาจจะสามารถซื้อกาแฟได้เพียงแค่แก้วเดียวในปัจจุบัน เรามาดูกันคร่าวๆว่าวิกฤตของเวเนซุเอลาเกิดจากอะไร ทำไมถึงเลวร้ายได้ขนาดนี้ เราคงต้องย้อนกันไปไกลหน่อยละ นับแต่การค้นพบน้ำมันในต้นคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ เวเนซุเอลากลายเป็นหนึ่งในประเทศผู้ส่งออกน้ำมันของโลก และมีน้ำมันสำรองใหญ่ที่สุด จากเดิมที่เวเนซุเอลาเป็นประเทศด้อยพัฒนาที่ส่งออกโภคภัณฑ์ทางการเกษตร เช่น กาแฟและโกโก้ ก็ชะตาพลิกผัน มีเจ้าน้ำมันเนี้ยขึ้นมาครองการส่งออก และรายได้ภาครัฐอย่างรวดเร็ว การเปลี่ยนแปลงสำคัญของอุตสาหกรรมน้ำมันในเวเนซุเอลาเกิดขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก เมื่อประธานาธิบดีคาร์ลอสเปเรส ออกนโยบายยึดธุรกิจพลังงานของเอกชน กลับมาเป็นของรัฐ ควบคุมกิจการพลังงานในประเทศทั้งหมด อาจฟังแล้วดูดีที่ยึดโครงการจากเอกชน เอารายได้เข้ารัฐ แล้วค่อยไปบริหารจัดการ หมุนกลับไปให้ประชาชนทำให้ประชาชนได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็คง happy ending เหมือนการ์ตูนดิสนีย์เกินไป เราคงไม่มีโอกาสเห็นพาดหัวข่าวที่เปรียบเสมือนโศกนาฏกรรมเหล่านี้ เพราะรายได้ที่มาแทนที่จะถูกนำไปใช้กับโครงการที่ช่วยพัฒนาคุณภาพการศึกษา พัฒนาระบบสาธารณูปโภค ส่งเสริมสุขภาพ หรือพัฒนาบุคลากรในประเทศ กับเอาไปโปรยจ้า โปรยเงินเข้าไป ซื้อใจคนจน จะว่าไปมันก็คุ้นๆ คุ้นมากๆ แต่นึกไม่ออกว่าที่ไหนก็ทำแบบนี้ เอาเป็นว่าขอเล่าต่อ พอได้รับเงินแบบสบายๆ ก็เกิดความเคยตัว ทำให้ประชาชนไม่อยากทำงาน อยากจะรอรับเงินจากรัฐอย่างเดียว แต่เพราะสร้างโครงการประชานิยมไว้มากทำให้ฮูโกซาเวสผู้นำคนก่อนที่เป็นที่รักของประชาชนมีฐานเสียงมั่นคงสามารถครองอำนาจได้ยาวนานจนตายคาตำแหน่งได้เมื่อรัฐบาลหนึ่งทำโครงการแจกจ่ายแถมนำของเอกชนกลับเข้าสู่รัฐแล้วได้ผลตอบรับดีนักการเมืองคนอื่นๆก็สรรหานโยบายเหล่านี้เพื่อหวังคะแนนเสียงของประชาชน ฮูโก้ริเริ่มโครงการนับพันซึ่งทำเพื่อเอาใจฐานเสียงส่วนใหญ่กลายเป็นโครงการในลักษณะของการแจกเงินอย่างไร้ประสิทธิภาพยกตัวอย่างเช่นโครงการบ้านพักราคาถูกซึ่งเป็นการสร้างบ้านราคาต่ำกว่าท้องตลาดและโครงการร้านค้ารัฐบาลขายสินค้าถูกกว่าทุนแต่อยู่ได้เพราะมีเงินจากน้ำมันมาอุดหนุนผลกระทบตามมาทันทีเมื่อร้านค้ารัฐบาลขายของถูกธุรกิจจะอยู่ได้ยังไงจนมีหลายกิจการต้องปิดตัวไปหรือถูกรัฐเข้าควบคุมเพื่อเอามาผลิตของขายเอง ยังไม่รวมการอุดหนุนราคาพลังงานเพื่อให้คนในประเทศใช้พลังงานได้ถูกลงจนคนในประเทศใช้เผาผลาญอย่างสิ้นเปลืองเพราะต่อให้ใช้มากเท่าไหร่ก็จ่ายเงินซื้อพลังงานไม่ต่างจากได้ฟรีอ้าวใช้กันเข้าไปใช้กันไปอีกนี่เป็นเพียงแค่นโยบายส่วนที่อยู่ในรูปแบบสังคมนิยมจากกว่า หนึ่งพัน โครงการของรัฐบาลฮูโกซาเวสส่งผลให้ฮูโก้กลายเป็นเทพเจ้าของชาวเวเนซุเอลาแต่จริงๆแล้วเขานี่แหละคือตัวการที่สร้างเนื้อร้ายที่ลุกลามไว้ให้กับประเทศ ลองคิดเล่นๆว่ารับราชการเงินเดือนสูงๆสวัสดิการดีๆใครจะไม่อยากทำจากนั้นก็เหมือนเดิมเล่นพรรคพวกใช้เส้นสายส่งลูกเข้ามาทำงานโดยยังคงมีการบริหารอย่างไม่มีประสิทธิภาพแค่นี้ก็คิดภาพออกแล้วว่าเศรษฐกิจของประเทศจะเป็นยังไงก็เจ๊งนะสิครับท่านผู้ชมขาดทุนย่อยยับแต่จะให้เลิกนโยบายเหล่านี้ก็ทำไม่ได้เพราะกลัวประชาชนไม่รักแล้วฉันจะไม่ได้อยู่ผ่านเงินประเทศต่อเลยไปกู้ยืมจากจีนและรัสเซียมาก่อนเอาหน้าบ้านเรารวยเดี๋ยวก็คืนได้ ปี สองพันสิบสาม นายซาเวสเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งโดยเลือกนายมาดูโรขึ้นมาเป็นผู้นำแทนแต่ราคาน้ำมันที่ลดลงอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ทำให้รายได้ของเวเนซุเอลาที่ผูกกับการส่งออกน้ำมันแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยิ่งแย่ลงไปใหญ่แล้วนายมาดูโรเนี่ยก็ไม่ได้เป็นที่รักเหมือนนายซาเวสแถมมาตอนที่เศรษฐกิจแย่ยิ่งแย่กำลังสองการบริหารงานที่ผิดพลาดของภาครัฐรายได้ของประเทศลดลงจากผลของราคาน้ำมันและหนี้สินของรัฐบาลที่เพิ่มมากขึ้นส่งผลให้เกิดความวุ่นวายทางการเมืองปี สองพันสิบห้า พรรคฝ่ายค้านชนะการเลือกตั้งเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี หนึ่ง พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถึงจะชนะเลือกตั้ง แต่ศาลเวเนซุเอลากลับมีมติสั่งให้นายมาดูโรอยู่ในตำแหน่งต่อไป เลยเกิดการประท้วงทางการเมืองในประเทศ บานปลายรุนแรงจนมีผู้เสียชีวิตนับร้อยคน ปี สองพันสิบหก ราคาน้ำมันยังคงลดลงอย่างต่อเนื่อง สถานการณ์ภายในประเทศก็วิกฤตถึงขีดสุด ประกอบกับนโยบายของรัฐบาลเวเนซุเอลาที่เข้าไปแทรกแซงและควบคุมทุกอย่าง ทั้งภาคเกษตรและภาคอุตสาหกรรม ส่งผลให้คนที่จ้างงานประชาชนกลายเป็นรัฐบาล และเมื่อรัฐบาลล้มจากภาวะการเมืองและเงินเฟ้อจึงไม่มีเงินจ้างประชาชนดังนั้นการทำงานจึงต้องลดลงเหลือเพียงสัปดาห์ละ สองถึงสาม วัน ระบบเศรษฐกิจของประเทศแทบหยุดชะงัก ประกอบกับการที่รัฐบาลมีการคุมราคาสินค้า อาหารและยารักษาโรคให้อยู่ในระดับต่ำ แต่นั่นกลับกลายเป็นการทำลายอุตสาหกรรมการผลิตของประเทศ เนื่องจากราคาที่กำหนดนั้นต่ำกว่าต้นทุนการผลิตซึ่งธุรกิจเอกชนหลายแห่งไม่สามารถอยู่รอดได้ ดังนั้นจึงไม่แปลกที่สินค้าหลายอย่างขาดแคลนอย่างมาก โดยเฉพาะอาหาร ยารักษาโรค ประชาชนจำนวนมากหิวโหย โรงพยาบาลเต็มไปด้วยคนป่วย แม้แต่หมอไม่มียาหรืออุปกรณ์ทางการแพทย์เพียงพอที่จะให้การรักษาได้ การล่มสลายทางเศรษฐกิจส่งผลให้ประเทศเวเนซุเอลามีคนแค่สองชนชั้น ก็คือคนรวยมากและคนจนที่ไม่มีอันจะกิน ซึ่งแรงงานชนชั้นกลางกลายมาเป็นกลุ่มหลังแทบจะทั้งหมดแล้ว รัฐบาลมาดูโรพยายามแก้ปัญหาเงินเฟ้อหลายวิธี ทั้งการเพิ่มเงินเดือนขั้นต่ำ สามสิบ เท่า ก็ไม่ได้ช่วยอะไร ทั้งการสร้างเงินสกุลใหม่ที่มีค่ามากกว่าเงินสกุลเดิมถึง หนึ่งแสน เท่า เพื่อไม่ให้คนต้องขนเงินเป็นกระสอบไปซื้อของ แต่มันก็แทบไม่เป็นผล เงินบริวาแทบจะไม่สามารถซื้อสินค้าอะไรได้เลย จึงจำเป็นต้องหนีออกจากประเทศ เพราะไม่อาจทนสภาพความเป็นอยู่ที่อดมื้อกินมื้อเช่นนี้ต่อไปได้ ปัจจุบันคนจนในเวเนซุเอลาต้องเลือกระหว่างจะเป็นพวกแบมือขอหรือจะเป็นพวกดิ้นรนไปตายเอาดาบหน้า ชาวเวเนซุเอลา สามถึงสี่ ล้านคน จากประชากรทั้งหมดราว สามสิบสอง ล้านคน ทำการอพยพลี้ภัยไปยังประเทศข้างเคียงอย่างบราซิลหรือโคลัมเบีย ซึ่งผู้อพยพก็จะมีทั้งคนที่หวังมาสร้างตัวในประเทศใหม่ พวกนี้ไม่สร้างปัญหาอะไร แต่ก็มีทั้งคนที่เข้าไปก่อความเดือดร้อนในประเทศปลายทางด้วย ในบราซิลมีการลุกฮือใช้ความรุนแรงขับไล่ผู้อพยพชาวเวเนซุเอลา เพราะคิดว่าชาวเวเน ปล้นพ่อค้าคนหนึ่งโดยตีปางตายจึงบุกโจมตีค่ายและเผาค่ายเผาสิ่งของของผู้อพยพส่วนชาวเวเนก็ตอบโต้โดยการทำลายรถป้ายทะเบียนบราซิลขณะที่ตามท้องถนนในบางเมืองก็มีผู้อพยพเร่ร่อนชาวเวเนซุเอลาที่ไม่มีแม้แต่กระทั่งที่ซุกหัวนอนนับพัน ประเทศเราไม่ได้มีเวลายาวนานพอจะเรียนรู้ทุกอย่างได้บางอย่างต้องเรียนรู้มาจากความผิดพลาดล้มเหลวของผู้อื่นและหาวิธีหลีกเลี่ยงวิธีการเหล่านั้นเพื่อไม่ให้เกิดความล้มเหลวซ้ำอีก